ทำไร
กูจะเป็นตัวฉันอีกคนหนึ่งของโต้แล้วอ่ะยืนดูโต้โต้อีก
เลย อืม อ่ะ โอเค
ไอ้ คนคนนั้นน่ะนะเหรอ
คนคนนั้นแหละ
อืม จะเป็นเลย
คิดมึงถอยหลังแล้วมึงเจ๋งเหรอฮะมึงคิดว่ามึงถอยหลังแล้วมึงเจ๋งเหรอไอเด็กเหี้ย
ตั้งแต่
มึงคิดมึงถอยได้คนเดียวเหรอวะไอ้เหี้ยสเต็ปถอยหลังนี่กูโดนมวยเยอะไอ้สัส
ไม่นะไอ้โต้
<laughs> เฮ้ยยังกูจะไม่ถอยหลังเลยใจเกาหัว
เออกูจะวนรอบไปกันถ้ามึงถอยหลัง
ไอ้โต้ไปทำข้างเหรอ
เหมือนแจ็คบอกไง
มึงไปเดินข้างเหรอ
หืม เราจะถอยหลังไปแล้วก็ปาดยิงมันไงแม่งมาอยู่ข้างหลังรู้ตัวอีกทีมันก็อยู่ข้างหลังแล้วไงตอนนั้นคลิปมันเป็นไงว่าคลิปคิวสันนะฮะไอ้เหี้ยนี่
ชิบหายแล้ว
อืมไปไหนวะรู้จักมึงเคยไปไม่ถึงความจริงมาเพราะอะไรนะเลยเชื่อมไง
โอ้ยโอ้ย
ไปไม่ถึงความจริงไง
โอ้
บินไปเลย
ไอ้เหี้ย มือ
ไม่ไหวแล้วว่ะอยากปั่นกระดอนนี่ไงพี่เก่งมาเนิ่นนานแล้วไงโยนี่ไง
โอ้ โห
บินขึ้นมาเลยไง
โอ้
นี่ไง
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
นี่ไงเหตุใดกันนะ เหตุใดกันนะ
โอ้
เหตุใดกันนะ เครียดเลยว่ะกูเครียดเลยว่ะ ปาดผ่าเพื่อความฝัน เขาเรียกว่าโจ๊ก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 คิง โจ๊กคิงออฟเดอะเวิลด์
เอาเชี่ย ชิบหายเอาชิบหายกูบังคับผิด
ชิบหายอะไรชิบหายอะไรชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ว่าจะเปิด เที่ยงคืนนี้ไปจะตามไป ปิดเซิร์ฟตั้งแต่เก้าโมง <laughs> เที่ยงคืน
เอาวนเหรอเอาวนแล้วต้อง คิดว่าวนได้คนเดียวแล้ววะ
ไอ้เหี้ยวันนี้ยิงทั้งวันก็ไม่เจ็บวะ
เหลี่ยม เหลี่ยมแบบนี้เหลี่ยมแบบนี้เอาให้ไม่
เหลียวเหลียวนี่เหรอเหลียวเหี้ย ไปนะ
เอ้ย
เฮ้ยเหี้ยติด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 โอ้ไม่นะ
ไอ้ เหี้ย เหี้ยกูรูดไม่ลงไว้ไอ้สัตว์
ความรู้สึกกูเลยไอ้เหี้ยจังหวะยิงได้แต่เสียงรุดไม่ลง
รูดไม่ลงไอ้เหี้ยไงว่ากูต้องมีคนที่เอาพี่ลงได้คือบันไดเว้ยอย่าอย่าห้าว
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้
ไอ้เด็กเหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงบ่นเหี้ยหนามึงไม่เสร็จ
แกน X แกน Y ไงรู้จักว่าไอ้โง่เอ้ย
ไอ้ต่อ
นี่ไง นี่ไง
ไอ้เหี้ยทำไมยี่นี่ไม่ถอยหลังเร็วจังวะ
การปาดเมาส์แบบสเต็ป
ล้าแบบมันเรียนโต้มา
ใช่ เพราะฉะนั้นการเดินถอยหลังแบบมีสไตล์เว้ย จงเล่น Trail Runner ซะถึงจะเกรด เฮ้ยสเต็ปเฮียอะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยสเต็ปโคตรเหลี่ยมไอ้เหี้ยสเต็ปเหลี่ยม สเต็ปเหลี่ยม
ไอ้สัส ไอ้ยี่ติกูไม่เห็น
ทำอะไร เหี้ยกูหมาย
เนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งจูโหดสัตว์ว่ะ
ไอ้ไอ้เหี้ยสเต็ปไหนวะสเต็ปไหนวะ เหลี่ยมซิกเหรอ
โต้มัน เรียนแบบมันหนาโอ้โห
โอ้พี่ก๊อฟเหรอพี่ก๊อฟเหรอตายไปเลยนี่
เก่งเก่าเก่งเก่าหัวฉันไอ้เหี้ย
เออ ไม่ไม่ใช่ พิมพ์ไรพิมพ์ไรพิมพ์ไรพิมพ์อยู่เหรอพิมพ์อยู่เหรอพิมพ์อยู่เหรอ
พิมพ์เหี้ย
พิมพ์อยู่เอ้า
ถอยหลังเหรอถอยหลังเหรอ
เกมโหมดหรือเปล่า
เฮ้ยเก็บหมด
เกมโหมดเซตสินะ
อืมเปิดโหมดนะโหมดสร้างสรรค์นะไอ้เฮียนี่
เอ้ย
โหมดสร้างสรรค์แต่ความคิดของมึงมันไม่สร้างสรรค์สร้างสรรค์
ไม่ลงไม่ลง
ไอ้
เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยแม่งฆ่าตัวตายด้วยว่ะ
กูยิงทำไมมึงทำไมมึงไม่ตายวะ
ยิงใครอะ
ทำไมมึงไม่ตายไปกับกูไอ้เด็กเหี้ย
ว่ะ
โอ๊ย
สดเฮีย เฮ้ยทำไมแต่ก็ได้ค่าทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเนี่ยกู
อยู่กับเรือตายไปกับเรือไง
เออไอ้เหี้ยไม่ยังเหลืออะไรสัตว์ละถัง
เฮ้ย
โอ๊ยโดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ยิงตูดกูไอ้
เขาเรียกว่าปาดเมาส์แบบ บี ที ไอ อะ ดูดูการปาดเมาส์
ป่านเมาเหี้ยอะไร ป่านเมา
อยากดื่มน้ำว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ให้กูเหยียบที่อยู่นั่นนะ เออเหยียบแม่งไอ้ เกมที่เกมที่สามารถเติมเต็มหัวใจฉันได้อย่างนั้น
โต้กูจัดทันโต้ไป
อืมเอ๊ะ
เฮ้ยโอ้
เออ
เฉยเฉย เฉยๆอะครับ
โอ้ยกูเหนื่อย
จะจบยังไงวะสี่จุดห้าสิบเมตร โอ้ยโต้มันนำไปสามสิบเมตรไปตอนไปยี่สิบกว่าเลยเนี่ย โอ้
เราเก่งเราเก่งทำอะไรทำอะไรจะตุ๋ยตูดกูเหรอ มีคนเดียวที่เห็นตูดกูได้ก็คือแม่กูไงโอ้ยมือหลุด
จะเป็นด่าได้เดี๋ยว
มือหลุด มือหลุด
บนเหี้ย
ไหน
เขาภูเขาจะตายไอ้
ตอนเลย
อะไรต่ออะไร
ไปกำลังกะ
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
ใช้เมาส์เหรอโต
ใช่มันต้องใช้เมาส์ เอ้ย
สองห้า
เฮ้ยไอ้
อืมใช่มันจะมีแบบกดกดใช้เมาส์แล้วก็ไอ้ scroll เมาส์ขึ้นลง
ความต่ำไม่ได้เหรอ
อืม
กูอยากเกิดของนั้นบ้างวะ
อืมต้องให้เราสร้างอะ ข้ออ้างคนขี้ขลาดพ้น
ดู ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยที่โดนได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวกล้อง
กระสุน ไอ้เหี้ยขัดลำกล้องเฮ้ย อ้า
บนเหี้ย
ตอบมาแล้วนะ
เราจะเหิมเกิมกับพี่มากเกินไปแล้วนะวัน อย่าเด่นอย่าดังอย่าเกลียน อย่าเกลียน
อันนี้ก็ อันนี้ไม่รู้ ยิงซ้ำแม่งเลย
ไอ้เหี้ย มาใหม่ดิ
เฮ้ย
เอ้ย มันกูชักไม่ลงวะ
อ๋อ
นี่ อะไรกันเชียววะ อืม อืมสนิมเกาะเหรอเหล็กกล้าในวันนั้นมันหายไปไหนแล้ววะ เป็นสนิมไปแล้วเหรอฮะอ่ะ กูเบื่อ กูเบื่อเวลากูตายขึ้นฟ้ามากเลยเหี้ยมันเห็นมึงมุมกล้องไปคนเหี้ยเลย
เหี้ยเหี้ยอย่างเหี้ย
เกินไปแล้วนะพล
ไอ้กูจะอ้วกกูจะอ้วก
เหี้ยนี่
ไปไหนโต้ไปไหน
อืมเล่นเหลี่ยม
นั่นเหลี่ยมอะ เหลี่ยมเหี้ยอะไร
เอ่อเหลี่ยม ทำไร
ไอ้เหี้ย
แดกว่าวอ่ะ กดรีตาร์ดิไอ้เหี้ย
อยู่เลย
ไอ้เหี้ย โอ้ยกูเหี้ยกูตายฉีกขาดเป็นนักกายกรรมเลยเหี้ย คนเราจะฉลาดเราต้องเล่นเหลี่ยมเว้ย
จะเล่นเหลียว
อืมไม่เห็นเยอะสักทีไอ้สัตว์แม่ง
เหมือน เอ้ย นี่การดิฟของ ไอ้เหี้ย
ดิวเหี้ยอะไรดิวคิงอะ
ไม่เคยเห็นศพมันเลยมีแต่ศพไอโต้เนี่ยไม่เคยเห็นศพมันเลยไอ้สัตว์
ศพกว่าจะระเบิดไปกับรถถังแล้วก็ได้
คนมันเหลี่ยมไงมันไม่อยากให้ ฉันจะ เอ้ย
โอ้ยโตยิงมุมได้เลยเหรอ
มม
มุมโง่ไอ้สัส เหยียบซ้ำไม่เลยไอ้เหี้ย ไว้ผมยาวแล้วมึงคิดมึงเก่งมากอะเอ้ยไว้ผมสั้นแล้วมึงเก่งมากอะ
ไอ้เหี้ยนี่มันเพิ่งจะเหิมเกินกับรูปภาพมันเกินไปแล้วอย่างนี้ต้องตายซะไอ้สัตว์ เออห้าวหาญเหี้ยห้าวหาญเกินไปแล้ว
เออไอโต้ผมยาวกว่านี้บอกว่า
ใช่โตเคยผมยาว แต่คนคนในดิสบอกว่าโตตัดผมสั้นแล้วหล่อไงโตมันก็เลยเอ้ยเขินนิดนึงอะ
ใช่
นี่ไงแบบนี้ไงพูดชมหาเว้ย
จำได้กูจำได้แล้ว
คนในดิสชมเยอะ ชมเยอะเอ้ยโตโอ้โหผมสั้นมันโคตรหล่อเลยว่ะโตแม่งแบบตัดผมเลยเอ้ยเราร้อนว่ะ ร้อน
ไอ้ไม่มันไม่ตั้งนานแล้วก็
มึงร้อน มึงร้อนมึงร้อนแบบอะเปล่าอย่าพูดไอ้เหี้ยเมื่อกี้เราผม
ทำไมมึงมึงกำลังพูดให้กูดูแย่ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยนี่
เมื่อกี้
พูดให้กูดูแย่ตายซะไอ้สัตว์ไม่ไง เออพูดแบบนี้อ่ะ
พูดแบบนี้ทำไมวะ ทำไมมึงเข้าใจความรู้สึกกูยัง แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวทีเดียวพอมึงตายบ่อยๆเว้ยมึงก็จะบ้าเหมือนกูไอ้เหี้ยมึงก็จะหัวเราะตลอด
อะไรการหัวร้อนมันหนทางของเด็กเด็กเด็กกระจอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาเอาพวกอะไรหลุดพวกอะไรหลุดชิบหายละ
เพราะฉะนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะอะไรวะ
อะไร อะไร
ภาพคุณดูตอนแล้ว
คุยอะไร
ทำไม อะ
ทำไมเตอทำไม
อะไรทำไมอะ แม่กูถกแขนเสื้อขึ้นเลยสัตว์ใจกูแน่เด็กเหี้ย มันกำลังมีเด็กทำตัวได้ใจกันมาแล้ว
เฮ้ยเกมเหี้ยนี่แม่งสนุกยังไงเลยวะ ไอ้เหี้ย
อ่า อะดรีนาลีนในตัวกูมันสูบฉีดแล้ววะไม่ไหวแล้ววะ
มึงคิดว่าจะ step ถอยหลังไปถึงไหนวะโต้มึงคิดว่ามึงเจ๋งมากอะ step เดิมๆอะ
เออ แต่ก็ยังได้ผลนะทำไมอ่ะ เดโมอ่ะเดโมอะไรนะเดโมกก้อนนะ
เฮ้ยเกมเกม
ไอ้กันในกระเทียว
เกมเหี้ย
เดโมอะไรเดโมฮาร์ดเดโมล็อกอ่ะ อ่ะไอ้เหี้ยมือกูหลุดอ่ะ อ่ะ ไปไอ้เหี้ย อุ้มอยู่ไหนวะ
คิดถึงอุ้มเลยคิดถึงแม่เลย
อืม
เลยโต
เอาดิ
เป็นที่อ๋อ
เป็นที่อะไรอ่ะแล้วเป็นที่อะไรอ่ะครับทำไมหรอ อ่ะครับ แค่ไหนหรอ แค่ไหนกันเชียววะ ไหวปะ ไม่ไหวหรอ อืม อยากเป็นฮีโร่อ่ะเอ้ย อยากเป็นฮีโร่แต่เป็นได้แค่ไอ้โง่อืมเอาเฮ้ยไม่ไม่จะตายได้ไงวะ กูยิงแม่งสองนัดทำไมวะ กูยิงแม่งสองนัดอีกสัตว์ ไอ้เหี้ย
เล่นอะไรโต จิบแบง โตเงี้ยทำไมเข้มอ่ะมึงเข้มอ่ะมึงเข้มแล้วมึงจะมึงจะฆ่ากูได้อ่ะ มึงเข้มแล้วมึงคิดมึงจะฆ่ากูได้อ่ะ เฮ้ยมันตายได้ไงวะไอ้เหี้ย อะไรแล้วบอก เออ เมาส์มึงเก่งมากอะฮะเมาส์มึงเท่าไหร่เชียววะห้าร้อยเหรอ
อืม
เฮ้ยเมาส์กูสามร้อยไอ้โต้ไปไหน
อืม
มึงเหลี่ยมเหรอ ได้
กลยุทธ์วิธีทาง
อย่าเหลี่ยม
กลยุทธ์วิธีทางทหาร
มึงเหลี่ยมมากใช่ปะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่
รู้ทันเหลี่ยมคาร์บอยรู้ทันเหลี่ยมคาร์บอยรู้ทันเหลี่ยมคาร์บอย เอนูเขามานิซี จะพาไปดูของดี แค่ตรงไป
ที่โกยินที่ตรงนั้นไปกับฉัน มึงคิดว่าแกเหลี่ยมกูได้อะ มึงคิดว่าแกเหลี่ยมกูได้
เจ็ดแม่ ไม่ไหวแล้ววะเออเออเออกลัวพี่พีเตอร์คนนี้มากเกินไปแล้วนะ เข้าใจว่าเหิมเกินมากเกินไปแล้วนะอ่ะ
เฮ้ยไม่ตายเลยเหรอไอ้เหี้ย จากแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยโต้
จะบังอาจเกินไปละ
ทำไมมึงคิด
ทำไมว่าเวลากูหันข้างทีไรกูโดน ได้เลย
ได้เลยเหี้ยอะไร
ได้ได้เลยได้เด
อะไรต่อ เฮ้ยเอาเอามุมนี้มัน ไหนวะมันอยู่ไหนวะ สะใจชิบหายเลยไอ้เหี้ย เหี้ยต้องเอาจริงเหรอฮะ
เจ็บคอ เอาจริงเฮียเลย
พูดไม่ทันขาดคำเลยไอ้เหี้ยเอาจริง ไอ้มึงเหลี่ยมเหรอ เฮ้ย โอ้โหต่อรถมึงลอยแล้วเดี๋ยวนี้
ไหม ทำไม
ไหลเหี้ยอะไร บนเหี้ยอะไร
เหนื่อยใจว่ะเฮีย
กูสัมผัสความรสชาติแบบโตแล้วไอ้เหี้ยรสชาติที่มึงยิงกูทั้งคืนเมื่อวานไงไอ้สัส
<laughs>
เออมึงเข้าใจกูยังโต้มึงสัมผัสกูได้ยัง
อะไร ถามทำไม ยิงกูโดนได้ไงวะไอ้เหี้ย เริ่มมีน้ำโหแล้ววะ
น้ำโหเฮียอะไรเอาไปไหน
อืม ปาดไม้ไง
น้ำโห
โง่
ชิบหายแล้วมึงอะ โตรถรถมึงต้องใช้เวลานี้มากเลยนะ
ไอ้เหี้ยนี่ชอบเอาเอารถมาชนกูนะไอ้สัตว์นี่นะ
ไอ้เหี้ยกูจะลงคลิปนี้ full time เลยสัส
อืม อืม ปูถามเหี้ยอะไรล่ะ ปูถามเหี้ยอะไรปูถามเหี้ยอะไรฮะมึงปูถามอะไรอะไรก่อนคือปูถาม
โอ้โห
มันทำไมมันยังไงฮะจิตกระเรียนอย่าเด่นอย่าดังทำตัวในร่มเงาไว้ฮะอืมพอโกอะรู้เหลี่ยมมึงหมดแล้วไอ้สัตว์ ทำอะไรเล่นเหลี่ยมวะ เออแล้วทำไมกูท่ากองไม่ลงวะทำไมวะไอ้เหี้ยึ
ม งเข้าใจกูยังกูกลัวไม่ได้แค่ลากเมาส์ไม่ลงเว้ยมือกูหลุดจากพวงมาลัยเลย
ทำไมวะ
โอ้ยไอ้สัส กูรู้แล้ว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 
รู้อะไร แกแกรู้อะไรมา
กูรู้แล้ว
แกรู้อะไรมา อืม อืมแกไปรู้อะไรมา ทำอะไร คิดว่าเหลี่ยมนี้จะเล่นเหลี่ยมเดิมๆแบบไม่มีทางเว้ยถ้ากูเล่นเหลี่ยมนี้สู้ไม่ได้กูจะไม่เล่นเว้ย เพราะอะไรวะมันคือกลยุทธศาสตร์เลย
ยุทธศาสตร์เหรอ ยุทธศาสตร์เหี้ยอะไรความตั้งใจเด็ดเดี่ยวเหรอ ยุทธศาสตร์เหี้ยเพอเจอยังไง ขี้โมยังวะ โตไม่เลี้ยวจริงเหรอ
อะไร มันยิงกูโดนได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยโตอะไรอะทำอะไรอะมึงมึงเห็นกูเหรอมุมนั้นมึงเห็นกูจริงเหรอ
ฮะ ส step back ไง
ฮะ step back เหรอ step back เหี้ยอะไร
step back
เอามึงชนกูแล้วโตแล้วมึงจะรู้อะไรรู้ป่ะโต รู้อะไรป่ะโต
ฮะ ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อืม
ไหนโตวะโตฮัลโหล
หืม
ไหนมึงวะ
ว่าไง อืม
ไหนมายังอ่ะ
อืม
อ้าวมึงไปไหนอ่ะ
ออกเกมมาแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ปวดหัว